สวัสดีทุกท่าน ตอนนี้กำลังจะไปทำความสะอาดบ้านท่าน สว. เพื่อนๆ แบบบ่นมากบ้านหลังนี้ว่าเยอะมากนั่นนู่นนี่ บ้านท่านรกนะ หมายถึง แล้วก็โคตรสกปรกเลยแนวนั้น <sighs> ทำไงได้เนาะ นี่ เขาบอกว่าทางไม่ลื่นนะคะ แต่ก็สกปรก <laughs> ในการทำความสะอาดครั้งนี้นะคะ ใช้เวลา 90 นาที แสดงว่า สรุปว่าจึ้มน่าดู เมื่อกี้แบะนี่ น้ำบวกน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ถนนแบบเมือกมากค่ะ โอ้โห อยากจะออกไปเดิน เดินแม่งกลางถนนเลย ดูทุกคน นี่ออกมาเดินตรงกลางถนนนะคะ ถ้ารถมาเราก็ต้องหลบให้เขา นี่ ทนไม่ไหวจริงๆ คือนี่ที่จริงเราต้องเดินบนนี้นะคะ ปวดง่ามขาเพราะต้องเกร็ง <laughs> ยันง่ามดากเลยเขาออก โอ้ยชีวิต เดี๋ยวรถกำลังจะมา และนี่ก็น้ำ ห้ามขับแรงนะทุกคน ถ้าใครขับรถที่นี่ เดี๋ยวมันสิกระเซ็นใส่ข่อย สงสารข่อยแน่ มันหนาว <laughs> โอ้ย ไม่จอด ไม่จอด บักจอดก็ซอยอหย่างบ่ได้เด้อบัดที่นี่ ไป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  ทุกคนไปทำงานด้วยกัน และนี่ก็คือ เห็นไหม เห็นรถเมื่อกี้ว่า เป็นรถที่เขาโรยหินนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เดินกันลื่นหัวสักแน่นอน เดี๋ยวให้ดูสามแยกสุดระทึกนะคะ นี่แยกนี้ระทึกมาก เขาบอกทุกท่าน สกปรก และแยกนี้มีคนแก่ลื่นเยอะมาก วันนั้นแก่หรอก หนุ่มๆ สาวๆ ก็มื่นนะคะ เราต้องหาทางที่น้ำน้อยที่สุด สุดยอด ตอนนี้ก็ต้องเดินหลบรถเมล์ เพราะว่า รถมันหนักแล้วมันก็คงขับเบาสุดแล้วแหละนะ แต่น้ำแม่งโคตรกระเซ็นเลยจะบอกให้ ตอนนี้เราก็เดินไปหาบ้านท่าน สว นะคะ ว่าท่านอยู่บ้านหลังไหน ตอนนี้นะคะ งานเยอะมาก ขอบอก ทุกคนไม่ได้พักเลย ไม่ได้นั่งพักเลย แค่กินข้าว 30 นาที ที่เหลือเดินแล้วก็วิ่งตลอดเลยนะคะ น่าสงสารมากทุกท่าน ชีวิต สมศรี สุดสมร เอาละ ใกล้ถึงบ้านท่านแล้ว เราคงต้องหยุดละ หยุดให้บริการในการถ่ายทอดกันเพียงเท่านี้ <laughs> สวัสดีอีกครั้งนะคะ เอาความหนาวไป เอาไปทุกคน ใครอยู่เมืองไทยมารับความหนาวเย็นจากที่นี่แล้ว <laughs> หนาวเว้ย ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า